ค่ะชื่อดวงฤดีเจลประเสริฐพันธุ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิลค่ะ ก็อยู่บ้านเลขที่ หกสิบสาม ถนนพญาลิไทย อยู่ในชุมชนเจ้าพระยาค่ะ ก็ปัจจุบันนี้พี่ก็ เป็นอสมเจ้าพระยาอยู่ด้วยค่ะ ความรู้สึกที่พี่มีต่อชุมชนนี้เหรอ ก็พี่ก็อยู่มาตั้งแต่เล็กเนาะ แต่ก่อนอยู่ อยู่ก็เกิดที่เนี่ยแหละ เกิดที่นี่ ก็ตอนนี้ก็ห้าสิบกว่าปีละ แต่ว่าก็มีอยู่ช่วงหนึ่งพอเรียนจบมัธยมก็ไปอยู่กรุงเทพ ก็กลับมาในช่วงประมาณสิบปีหลังเนี้ย ก็อยู่ที่นี่มาตลอดนะคะ มันก็มีการเปลี่ยนแปลงจากอดีตแหละ อดีตนี่ก็คือชุมชนนี้มันก็เหมือนกับเป็นย่านการค้า เพราะมันอยู่กลางเมืองเนาะ พอหลังจากนั้นมาเนี่ยกลับมาสิบกว่าปีหลังเนี่ยมันก็เงียบลง เพราะเนื่องจากว่าการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ของร้านค้าอะไรต่างๆ คนรุ่นเก่าๆก็ปิดตัวลงไป ก็ยังมีแต่พูดถึงแล้วว่าที่เนี่ยก็ถือว่าปลอดภัย พื้นที่เหรอ เพราะมันอยู่กลางเมืองมั้ง คนก็ยังเยอะอยู่ ยังดูเหมือนพลุกพล่านอยู่ แต่ถ้า ในอดีตเมื่อประมาณที่ยังไม่มีร้านค้ามาเปิดในช่วงกลางคืน ก็ค่อนข้างเงียบ สิ่งสำคัญในชุมชนนี้เหรอ ชุมชนเนี้ย ปกติแล้วอ่ะจะเป็นร้านค้าขายอาหาร เพราะอย่างว่าเนาะมันก็จะเป็น คนจีนซะส่วนมาก มันมีทุกทุกแบบแหละ มีทั้งอาหาร มีทั้งเสื้อผ้า มีทั้งเครื่องไฟฟ้า เครื่องใช้ทุกอย่างมันก็เลยทำให้ครบวงจร แล้วก็คนมันก็เลยค่อนข้างเยอะหน่อย ในอดีตนะคะ แล้วมันก็มีโรงแรม มันก็ทำให้มีคนมาพัก มีอะไรต่ออะไรต่างๆ พวกนี้ แต่ถ้าความภาคภูมิใจของพี่ที่มีต่อชุมชนนี้เหรอ ถ้าพูดถึงตรงๆเนาะ ตั้งแต่เด็กๆก็คือถือว่าที่เนี่ยสนุกคนเยอะ มีเพื่อนร่วมรุ่นเยอะ เพื่อนในรุ่นรุ่นทั้งรุ่นพี่ที่ว่าอายุต่างกันไปปีสองปี น้อยลงไปปีสองปีเนี่ย มันก็เลยทำให้ชุมชนเนี้ยมีเด็กเยอะ มีเพื่อนร่วมรุ่นเยอะสมัยก่อนเนี่ย สนุกสนานเพราะทุกบ้านเนี่ยทะลุถึงกันได้หมดเลย ไม่ได้มีขอบเขต ไม่ได้มีอะไร เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยนี่ก็ถือว่าสูงมาก เพราะว่าถ้าในเรื่องของการพัฒนาของชุมชนนี้นะ ที่อยากให้พัฒนาจริงๆหนึ่งก็คือเรื่องระบบ สาธารณูปโภค บริโภคอะไรต่างๆนี่อย่างเช่นระบบน้ำ ตอนนี้ก็ถ้าพูดตรงๆนะมีปัญหาคือ น้ำแดง ก็อาจจะเป็นปัญหาทั้งทั้งทั้งตลาดเลยมั้งทั้งทั้งโซนแหละ แล้วก็เรื่องของที่ว่าตอนนี้บ้านพี่มีปัญหา ตรงล็อก ที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็คือหนึ่งก็คือท่อน้ำมันเก่ามากแล้วเมนน้ำมันเก่ามันก็รั่ว เราก็พยายามจะให้เขามาทางเทศบาลได้แจ้งไปแล้วล่ะแต่ก็ ยังไม่ถึงเวลาของเรามั้ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องการจัดระบบสายไฟฟ้า สายเคเบิลอะไรทั้งหลายเนี่ย สายสื่อสารน่ะ โอ้โหระยงระยางไม่เป็นระเบียบเลยอะ ถ้าเกิดเขาจะเอาลงดินพี่ก็ว่าดูดีนะ มันก็ทำให้ดูแบบปลอดภัยสำหรับ หลาย ๆ อย่างด้วยอะปลอดภัยกับชีวิต ปลอดภัยกับทรัพย์สิน ถ้าพูดถึงชุมชนเจ้าพระยาเราเนี่ย ตอนนี้เราก็อาจจะยังไม่ได้ค่อยมีกิจกรรมอะไรที่มากเท่าไหร่สำหรับ เชิญชวนให้ ประชาชนในชุมชนของเราอะ มารู้จักกันน่ะ ก็อยากถ้าเกิดเพิ่มเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้มี อาจจะมีการที่ว่าจัด โดยหัวหน้าชุมชนสักหนึ่งปีละครั้งหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่า สองปีครั้งก็ได้เพื่อให้ชุมชนเราได้รู้จักกัน ก็จะได้มีกิจกรรมหรืออะไรสิ่งดีๆต่างๆอ่ะมาร่วมกันในอนาคต